โอ้โหมา เถอะมาเฮ้ย scatter ครับเพื่อนๆลงหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย มานะฮะ8 free spin ครับเพื่อนๆ bet 90 บาทด้วยนะ นะครับบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมวายล็อกคูณไว้นะฮะ นะครับโอ้โหเริ่มคูณ5เลยเหรอ นะฮะนะครับวายจะล็อกไว้นะครับผมแล้วก็มีตัวคูณด้วยนะครับเกมนี้ นะครับบอกเลยว่ากำไรแน่นอนนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับในเกมค่าย PP นั่นเองนะครับมานะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็เอาทุนเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะครับนะด้วยทุน500 บาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะเริ่มในเบ็ด12 บาทแล้วกันเนาะ นะครับ12 บาทนะครับผมออโต้ไป30 รอบไป นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะงบแค่500 บาทนะฮะ ทุน300เรายังปั้นมาได้เลยนะฮะ นะ โอ้โหนั่นแหละสวยเลยนะฮะ168 บาทไปนะฮะ กดต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอ้โห scatter 2ตัว โอ้โหได้ Y อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเกมนี้มีดีที่ตัว Y นะฮะ นะครับ Y ติดคูณด้วยนะเพื่อนๆ มา นะครับช่วงนี้เกมนี้ค่อนข้างที่จะฮิตนิดนึงนะฮะ นะครับแตกดีนะครับเกมนี้บอกเลยว่าแตกดีมากๆเลยนะฮะ นะเพื่อนๆก็ไปลองกันได้นะฮะ มาผมลดลงมาที่เบ็ด10 บาทก่อนแล้วกันนะฮะ ไปอีก30 รอบแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถปั้นกำไรได้ไหม นะเหลือทุนอยู่300 บาทแล้วตอนนี้ โอ้โหนกอินทรีนะฮะ30 บาทแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับผมแบบว่า ลองไม่เปิดเทอร์โบดู เล่นธรรมดาแล้วกันนะครับ โอ้โหวายนะฮะ สวยอยู่นะนะครับถ้าเข้าด้านหน้านี่น่าจะได้เยอะอยู่เพื่อนๆโอ้โหได้หมานะฮะ นะครับดีดกันเลยงานนี้ไป โอ้โหนะครับ feature ตัวสีฟ้ายังไม่มาเลยเพื่อนๆนะครับอยากให้เข้าอยู่เหมือนกันนะ ขอ scatter ก็ได้นะครับวันนี้ นะครับขอกำไรนะวันนี้ขอกำไร นะ คือเล่น2รอบก็เข้า2รอบเลยนะครับเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าผลงานดีมากๆเลยนะฮะ นะ แต่ว่านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ารอบโอ้โหดอกนี้สวยเลยเพื่อนๆนะฮะเกือบเต็มจอนะ scatter มาอีก2ตัว โอ้โหนะฮะ feature สีฟ้ามานะเพื่อนๆมาอีกสักรอบนึงไปไล่นะฮะ นะครับถ้าเข้ามาอีกสักรอบนึงก็ยังดี นะครับขอ scatter ก็ได้นะเพื่อนๆมา โอ้โหดอกนี้สวยเลยนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นะฮะ มาแบบนี้มีลุ้นนะเพื่อนๆ ไปไปไป โอ้โห scatter วันนี้ scatter ไม่มาเลยเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าจะนิ่งเลยนะฮะไปอีก20รอบป่ะ นะครับ bet 10 บาทนี่แหละเพื่อนๆ จะรอดหรือจะร่วงนะครับวันนี้ นะครับซึ่งเล่น2รอบก็บวก2รอบนะฮะเกมนี้ นะไม่รู้ว่าวันนี้นะครับผมจะรอดหรือจะร่วงนะ ทุน500 บาทนะครับเพื่อนๆ ไป นะครับใครที่แบบว่าหาเกมไม่เจอนะครับแล้วสนใจอยากเล่นอะไรเงี้ยนะครับนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะเกมนี้นะครับอยู่ในค่าย PP นั่นเองนะครับหาไม่เจอนะครับผมเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับนะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะครับผมคอยตอบคำถามให้อยู่นะครับนะอยากเล่นเกมไหนนะครับผมที่ผมรีวิวไว้อะนะครับหาไม่เจอนะครับเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม โอ้โหตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมเหลืออยู่100 กว่าบาทนะฮะ เอาแล้วนะฮะเอาแล้ว โอ้โห โอ้โหนะครับ โอเค กดต่อแล้วกันนะฮะ ไป 1 บาท โอ้โหนะฮะ ฟีเจอร์พิเศษอยู่ไหนเนี่ย ไปครับไป โอ้โห ถึงกับส่ายหัวกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ นะครับเรา นะครับเดินทางกันมาแบบนี้แล้วนะฮะ นะครับผมก็ไม่เคยแบบว่าเอาแบบทุนเยอะๆเข้ามาเลยนะเกมเนี้ย นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมลองแบบว่าถ้าเราเล่นแบบเบ็ดแพงๆอะไรเงี้ยนะครับนะจะเข้าได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย มา มาเดี๋ยวลุ้นให้จบเลยวันนี้นะฮะ มา โอเค โอเคโอเค มานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นในเบ็ด40 บาทละกัน40 บาท40อ่ะ60ไปเลย นะครับเอาสัก30รอบนะฮะ มา20รอบนะกดผิดนะฮะเมื่อกี้ มาช่างมันนะครับเล่นไปต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะบวกหรือจะลบนะเพื่อนๆนะครับล่าสุดก็โดนไปแล้ว500นะครับเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้ โอ้โหเกือบ นะโอ้โหนะครับถ้าวายมาเต็มจอนี่สวยเลยเพื่อนๆ นะครับแต่ว่าเบท60 บาทก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะเพื่อนๆ โอ้โห2,880 บาทครับผม อ้าวได้อยู่นะเฮ้ย scatter อีก มาหรือเปล่า ทำให้ลุ้นนะครับ มาให้ลุ้นนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าแตกดีมากๆเลย นะครับเพื่อนๆก็ไปลองกันได้นะครับเกมในค่าย PP นะครับเพื่อนๆ ผมจะไปอีก30รอบนะฮะเบ็ด60 บาทนี่แหละ ไปกดไปนะฮะ ไม่บวกไม่เลิกครับวันนี้แต่ว่าตอนนี้นะครับผมได้ทุนคืนแล้วนะฮะ ไปต่อนะฮะ ขอฟีเจอร์ใหญ่ๆสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเลิกเลยนะฮะ มา มาเถอะมา มาเถอะมา มาเถอะมานะครับถ้าให้แนะนำนะครับถ้าเล่นได้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้เลิกให้ถอนดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับอย่าฝืนเล่นต่อนะฮะ นะยิ่งเราเล่นนะครับทุนเราก็ยิ่งลดนะครับกำไรเราก็ยิ่งหายนะฮะ นะแนะนำว่าให้เลิกให้ถอนดีกว่านะครับนะถ้าใครที่จะเล่นตามผมอะไรเงี้ยนะครับได้กำไรแล้วนะครับถอนได้เลยนะครับนะไว้ฝากเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับผมสำหรับสมาชิกนะครับที่ นะครับ ฝากเล่นอยู่นะครับผม เพิ่มเบ็ดดีกว่านะฮะเอาไปสักเบ็ด90 บาทแล้วกัน ไปอีกสัก30รอบนะฮะ อ่ะ30รอบนี้สุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่เข้านะครับหรือว่ายังไงนะครับผมก็จะเลิกเลยนะครับมานะครับอย่างน้อยเราก็ได้ทุนคืนแล้วแหละตอนนี้ โอ้โหดอกนี้สวยนะ450 บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เกือบเต็มนะฮะ โอ้เสียดายนะฮะ scatter ไม่มาขวางทางนะเมื่อกี้ โอ้โหบอกเลยว่าเต็มแผงไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหดอกนี้ก็สวยครับเพื่อนๆ 1,350 บาทครับผม ไปครับไปครับ มา 90 บาทนะฮะ bet 90 นะฮะ รอบนี้คือถ้าแบบไม่เข้า free spin หรือว่าอะไรผมก็จะเลิกไปเลยนะฮะ นะอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนแหละนะครับไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับเพื่อนๆ ไปครับโอ้โหมา 13 scatter ยังอยู่ที่2ตัวอยู่เลยนะฮะ โอ้โหมา เถอะมา เฮ้ย scatter ครับเพื่อนๆลงหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย มานะฮะ8 free spin ครับเพื่อนๆ bet 90 บาทด้วยนะ นะครับบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมวายล็อกคูณไว้นะฮะ นะครับโอ้โหเริ่มคูณ5เลยเหรอ นะฮะนะครับวายจะล็อกไว้นะครับผมแล้วก็มีตัวคูณด้วยนะครับเกมนี้ นะครับบอกเลยว่ากำไรแน่นอนนะฮะ มา 1,080 บาทนะฮะแต่เสียดายนะครับว่า Y มันเข้าแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย นะ Y มันเข้าแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่แน่นะครับถ้าแบบว่าฟีเจอร์สีฟ้าลงมา2ตัวนะฮะ มันอาจจะแบบว่าเพิ่ม Y มาให้อีกสัก1ตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าที่รู้นะครับถ้ามีตัวสีฟ้าเข้ามาจะบวก free spin เพิ่ม1รอบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีเลยอ่ะ โอเคนะครับผมก็จบกันไปที่ 2,142 บาทนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ มาหยุดก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับทุน500 บาทนะฮะที่เอาเข้ามาตอนแรกนะฮะผมเล่นไปนะครับผมเสียนะฮะผมฝากเข้ามาใหม่นะครับอีก 2,000 นะฮะก็ตอนนี้มีอยู่ 4,800 แล้วนะครับก็ได้กำไรมานะฮะได้ทุนคืนแถมยังได้กำไรอีกนะครับนะถ้าใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ไปลองกันได้เลยนะครับในค่าย PP นั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ